ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำทีม และเหล่าตัวละครที่เอาไว้ใช้งานในการตีบอส raid guild ว่าเราจะใช้ตัวละครไหนตีดีสำหรับคนที่มีตัวและก็ไม่มีตัว ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในส่วนของการตีบอส raid guild นี้นะครับก็จะมีทั้งคะแนนกิลด์แล้วก็มีคะแนนส่วนตัว ในกรณีที่เราเก็บคะแนนส่วนตัวทั้ง 3 ตัวได้คะแนนตามที่เขากำหนด ก็จะมีทั้งเงิน มีทั้ง ruby มีทั้งโทปาสเหรียญแห่งเกียรติยศนะครับซึ่งยิ่งเราสามารถเก็บคะแนนได้เยอะนะครับของรางวัลก็จะมากขึ้น และก็จะมีในส่วนของคะแนนกิลด์ของรางวัลกิลด์ด้วยก็จะเป็นคะแนนโดยรวมของทุกๆคนที่อยู่ในกิลด์ในการทำ damage โดยรวม อันนี้ก็จะเป็นแต้มกิลด์นะครับแต่นี้ต้องขึ้นอยู่กับกิลด์นั้นๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของรางวัล season อีกต่างหากในการตีบอส raid guild พวกนี้นะครับเขาก็จะมีช่วงเวลาในการตัด season ถ้ากิลด์ไหนคะแนนได้ดี ก็จะได้ทั้งเงิน และก็แต้มกิลด์หลักๆ ก็จะเป็นเงินกับแต้มกิลด์เนี่ยแหละถ้าใครเงินหรือทองไม่เหลือนะครับอย่าลืมไปช่วยกันเก็บคะแนนกิลด์นะและในส่วนของการจัดทีมตีบอสนะครับต้องดูในบอสนั้นๆนะครับเพราะว่าบอสแต่ละตัวก็จะมีความสามารถของ skill เนี่ยแตกต่างกันไป อย่างเช่นบอสตัวนี้นะครับอาณาเขตอัสนีก็จะเป็นมังกรฟ้า ผลความสามารถของบอสตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือเขาจะมอบผลไฟฟ้าช็อตให้ ส่วนถ้าเป็นบอสตัวนี้นะครับดินแดนโกลาหลสำหรับความสามารถของบอสตัวนี้เขาจะทำให้เราติดหวาดกลัว และส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอุทยานเงียบงัน ความสามารถของบอสตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือเขาจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะใบ้หรือเป็นใบ้ ซึ่งในการที่เราจะสู้เจ้าบอสพวกนี้นะครับเราต้องหาตัวละครต้านสถานะพวกนี้ อย่างตัวมังกรอัศนีเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครนี้นะครับเฮนรี่แต่เป็นเฮนรี่ฟ้านะครับเพราะว่าเขาจะมี passive เพิ่มต้านไฟฟ้าช็อต ส่วนถ้าเป็นดินแดนโกลาหลตัวที่มีต้านสถานะก็จะเป็นทีออนตัวละครสีฟ้านะครับ passive ของเขาก็คือจะเพิ่มต้านทานหวาดกลัว และส่วนอุทยานเงียบงัน ตัวละครต้านสถานะก็คือวาเดอร์เป็นตัวละครระดับหายาก เขาก็จะมีเพิ่มต้านทานเป็นใบ เวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีตัวละครที่สามารถขัด skill ของบอสพวกนี้ได้ แต่ตัวละครพวกนั้นยังไม่เข้ามานะครับณตอนนี้เราก็เลยต้องตีทำ damage เก็บคะแนนไปก่อนได้คะแนนเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับทีมของเรานะครับผมอ่ะในส่วนของการจัดทีมในการสู้บอสถ้าเป็นบอสอาณาเขตอัสนีหรือผู้ปกครองแห่งสายฟ้าสำหรับตัวละครที่แนะนำเลยนะครับก็จะแนะนำตัวละครตีใกล้เพราะ skill ของเขายิ่งเราอยู่ใกล้เขาก็จะสร้างความเสียหายได้เยอะจะมีรัศมีการทำ damage ของเขาถ้าเราอยู่ในแถบสีจาง damage ที่เราโดนเนี่ยจะน้อย แต่ถ้าเราอยู่ใกล้มากเกินไปแถบสีเข้ม damage ที่เราโดนเนี่ยก็จะเยอะมากๆฉะนั้นตัวละครที่ต้องใช้พื้นฐานเลยนะครับตัวแรกก็จะเป็นคารินเป็นตัวสาย sup อยู่แล้วนะครับส่วนอุปกรณ์ที่สวมใส่เนี่ยเราก็ใส่เป็นเซตลด cooldown ได้เลยนะครับอาจจะมีแหวนเพิ่ม heal แหวนลด cooldown ส่วนตัวละครที่2นะครับก็จะเป็นคีย์หลักตัวเพิ่มต้านทานสถานะ ในที่นี้เราก็จะใช้เป็นเฮนรี่ใช่ไหมครับพื้นฐานถ้าเราอยากได้ต้านสถานะเยอะ เราก็ต้องใส่เซตเพิ่มเลเวลอยู่แล้ว ส่วนถ้าตัวนั้นเป็น heal เราก็อาจจะใส่เป็นสร้อย heal หรือถ้าตัวนั้นเป็น damage ก็ใส่เป็นสร้อย damage แต่ก็ถ้าเพื่อนๆมีพวกอุปกรณ์ต่างหูที่ย้อนเวลากลับก็สามารถใส่ได้นะ เพราะอันนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยลดพลังโจมตีลดลง และสามารถลดพลังป้องกันของเป้าหมายลดลงได้อีกด้วยนะครับผม ผมก็จะใส่เป็นแบบนี้ ส่วนอีก 2 ตัวละครที่เหลือนะครับก็จะเป็นตัวละครทำ damage อย่างที่เกริ่นว่าจะเป็นตัวละครสายโจมตีไกลใช่ไหมถ้าเพื่อนๆมีโคเซตนะครับก็ให้ใช้โคเซตและเครื่องประดับเนี่ยก็ให้ใส่เป็นเซตยอดมนุษย์นะครับถ้าไม่มีก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆเราต้องใส่เซตคีนะแต่นี้ผมใส่เป็นเซตบวกพลังโจมตีนะครับเพราะเห็นมีก้ามส่องแสงข้าม 5 ก็เลยใช้เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีโคเซตตำนานบวกให้ใช้โคเซตฟ้าก็ได้เหมือนกัน เพราะโดยส่วนตัว ID ที่ผมเล่นอยู่เป็น ID หลักใช่ไหมครับ ผมไม่มีตัวละครตำนานบวก ผมก็ใช้เป็นโคเซตฟ้า เป็นตัวทำ damage นะครับใช้ได้นะ แต่แน่นอนนะครับว่า damage เนี่ยจะต่างกันมากๆ และในส่วนของอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคิดเราก็จะใช้คิดนะครับ เพราะว่าคิดเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราคิให้ ยิ่งถ้าโคเซตใส่เซตคิไปแล้วด้วย โอกาสการติดคิก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีคิดนะครับก็จะใช้แคร์เขียวก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าแคร์เขียวสามารถเปิด buff คิได้นะครับ อีกอย่างเขามี skill ขจัดผลที่เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะ คือบอสตัวนี้เขาจะมี skill เปิด buff เพื่อ damage ถ้าเราขจัดผลที่เป็นประโยชน์ได้ คารินของเราก็จะสามารถยืนได้นานมากยิ่งขึ้น ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็แนะนำเป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถช่วยเพิ่มคิได้ก็ได้ เพราะเราจะเอาค่าคิเยอะๆนะครับ โคเซตเนี่ยอย่างน้อยคิต้องเกิน 80% นะ damage ถึงจะต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนรูปแบบแผนก็จะแนะนำเป็นรูปแบบปืนใหญ่ เพราะอันนี้จะ support ตัวละครแถวหลังหรือตัวละครพิสัยไกลก็เมื่อเราได้ทีมที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงอาณาเขตอัสนีมังกรสายฟ้า การเล่นก็ง่ายๆเลยครับ ให้เราเนี่ยเอาตัวละครคารินนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบังคับคารินอยู่แล้วนะ ไปอีกด้านหนึ่ง นอกนั้นก็ให้ตัวละคร ตัวตีไกลนะครับโจมตีไปทำ damage ไป เขาก็จะมี skill ปล่อยพื้นที่นะครับ ถ้าเจอ skill อย่างนี้นะครับ เราก็เดินหลบมาข้าง แล้วก็โจมตีไปก่อนนะครับตัวตีไกลก็จะง่ายหน่อยนะครับผม แล้วก็รัศมีการโจมตีของเขาเห็นไหมเนี่ยเขาจะมี2ขีดนะครับ2วง ถ้าเราอยู่วงไกลอ่ะก็จะโดน damage น้อยนะครับ ถ้าอยู่วงใกล้ ก็จะโดน damage มาก โดยพื้นฐานแล้วก็ตามสภาพครับผม skill ปีก พยายามอย่าอยู่ใกล้นะครับ ส่วน skill หางเนี่ยก็ตามเวรตามกรรมนะ <laughs> เอาเท่าที่ได้ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีชาร์จเปิด buff เพิ่ม damage นะครับ อันนี้แย่แล้ว ตายไม่เป็นไรนะครับ เรามีคารินอยู่ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสู้ใหม่กันดูนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนั้นนะฮะสำหรับ สิ่งที่ควรระวังแล้วก็ ในการทำ damage อย่ายืนอยู่ใกล้เกินไปนะครับ ถ้าใกล้เกินไปก็ไม่ดี ถ้าไกลเกินไปก็ไม่ work นะครับ ก็พยายามยืนอยู่กับงางเนาะ ชึบ หางสะบัด แล้วก็พุ่งไป ผมหลบมาตรงนี้แล้วกันนะ โจมตีต่อไปนะครับ พ่นมา เปิดโล่นะครับ อย่าใกล้มาก หางฟาดโดน damage นิดหน่อย รัศมีไกลนะครับ อย่ามาตรงนี้ พ่นได้อยู่ skill นี้ต้องหลบนะครับผม ค่อนข้างรุนแรงนะ โอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้มีตายนะเนี่ย ถ้ามีพวกโทสะนะครับ ประดับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ ออกมาก่อนนะครับข้างนอก ลากมาเลย คาริน คารินสายลาก จุกมา ไม่ลากก็ได้ โดนผลักหลบไม่ทันนะครับ แล้วก็อย่าอยู่ในรัศมี ของ skill พวกนี้นะครับ งั้นเราจะ โดน damage แรงอยู่นะ ออกมานะครับ ก็โจมตี ผมว่าน่าจะโดนหางสะบัดตายนะน่ะ แต่เป็นเล่น รับ damage ไม่พอนะครับ ตาย บอสเนี่ยยิ่งขั้นเยอะ damage เขายิ่งแรงนะครับ ตอนนี้มาเป้าเฮนรี่ ยังทำ damage ได้อยู่นะครับ ถ้ากดดีๆเนี่ยสามารถไป 5,000 กว่า 6,000 ได้เลยนะ ตอนนี้เขาไปคิดแล้วครับ บึ้ม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการต่อสู้ เหลือช็อตไหนจับจังหวะดีๆเนี่ย เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดโหมดท้าทายไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะ ถัดมานะครับในการต่อสู้อุทยานเงียบงัน อย่างที่เกิดว่าตัวละครตั้งสถานะก็จะเป็นวาเดอร์ฟ้าใช่ไหมครับ เราก็จะใส่วาเดอร์ฟ้าเข้าไป อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็จะใส่เป็นเซตเพิ่มเลเวลนะครับ ก็อาจจะถอดชุดของเฮนรี่มา แล้วก็ใส่ประดับตายเกิดเข้าไปด้วยนะครับ จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ และในส่วนของตัวละครทำ damage นะครับก็จะแนะนำเป็นตัวละครตีใกล้ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลาเชลนะครับ ลาเชล เป็น key หลักก่อนเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีมอบผลเพิ่มอัตราโจมตีต่อเนื่องให้กับพันธมิตร บอสตัวนี้เราสามารถโจมตีใกล้ได้ ส่วนอุปกรณ์ที่สวมใส่จะใส่เป็นเซตคิก็ได้ จะใส่เป็นเซตโจมตีก็ได้แล้วแต่เลย ส่วนตัวละครทำ damage ถัดมานะครับ ก็จะแนะนำเป็นเซอินสำหรับใครที่มีตัวละครนะ อุปกรณ์ที่สวมใส่เหมือนกันเลยนะครับ จะใส่เป็นเซตคิหรือใส่เป็นเซตโจมตีก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็นเซตโจมตีนะครับ เพราะเราจะใช้รูปแบบแผนเพิ่ม critical แล้วก็เน้นสัตว์เลี้ยงเพิ่มคิ ส่วนถ้าเราไม่มีเซอินอาจจะไปใช้พวกมิดเวลก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าเพื่อนๆจะไปใช้เฉิงเฉินก็ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีนะ แต่ที่นี่มีเซอินใช่ไหมก็จะใช้เซอิน ส่วนตัวละคร sup ที่เราจะใช้นะครับ เราก็ใช้เป็นเซเลน่า ตัวนี้เราก็จะมาเปิด ultimate ลด cooldown ของ skill ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใส่เราก็ใส่เป็นสาย sup แบบปกติได้เลยนะครับ เป็นลด cooldown หรือจะใส่เป็นโจมตีก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะ แต่ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็นเซตลด cooldown นะครับ และในส่วนของสัตว์เลี้ยง อย่างที่เกริ่นว่าเราจะใช้รูปแบบแผนคีแล้วเราอยากได้คีมากขึ้น และในกรณีที่เราใส่เซตโจมตีให้ตัวละคร damage ก็ใส่สัตว์เลี้ยงคีไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็นสไปซ์และส่วนรูปแบบแผนก็ตามนี้นะครับ ตัวละครตามนี้ งั้นก็เดี๋ยวเราไปลองต่อสู้กันดูดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ต่อสู้ไปเลยนะครับ ไม่ใช่โหมดฝึกฝนนะ นี่ลองให้ดูก่อน skill ของบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ หลักๆเขาก็จะมีปล่อยพายุ แล้วก็จะมี skill ที่น่ากลัวเลยก็คือ เราห้ามยืนอยู่ใกล้กัน เขาจะมีชาร์จรัศมีแบบนี้แต่เป็นวงกลมอยู่ที่ตัวใดตัวหนึ่ง บางทีบางช็อตถ้าเพื่อนๆเล่นพวก อย่างอะไรดีมิสเวลโดดจิ้มหลังพอดีอย่างเงี้ยแล้วเขาโดดมาตัวละครอาจจะตายหมู่ได้นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายของเขาเราก็หลบหลังนะครับผม หลบหลังแล้วก็โจมตีไปนะครับ ปึ้ม อย่างนี้นะฮะเขา mark เซอินเราก็เปิด skill นี้ก่อนเลย <laughs> แล้วให้โจมตีนะครับ ปีศาจสลาตันเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย งั้นเดือดจิ้มหลังเนี่ยพาเพื่อนตายนะไม่ดีนะ หลบไปครับผม หวด รอบนี้นะครับไปที่เซเลน่าเซเลน่าก็เดินออกนะฮะ อย่าใกล้เพื่อนนะครับ บึ้ม งั้นเดี๋ยวตาย แล้วเขาจะมี skill วิ่งนะครับเปิดแถบ ถ้าเขาวิ่งไปทางไหนเราก็ไปโจมตีทางด้านนั้นแต่ให้ข้อควรระวังนะครับมันจะมี skill สะบัดหางตรงเนี้ยอันนี้เขาจะฟาดแรงมากอันนี้ลองโดนให้ดูนะ แต่อย่าไปโดนตามนะครับเพราะแรงแรงจัดๆบางทีถ้าเพื่อนๆไม่ถึกพอเนี่ยตายได้เลยนะครับทีเดียว นอกนั้นก็จะเป็นการวน loop แล้วครับ เปิดดวงตาแห่งพายุเปิด skill สลาตัน ถ้ารู้รูปแบบ skill แล้วนะครับก็สามารถหลบ skill ของบอสได้นะ เอาอันนี้เรา ปล่อยเซเลน่าโดน skill ตายไปแล้วครับ อันนี้ลองลงให้ดูเฉยๆนะ ตัวละครที่ใช้ ส่วนใหญ่พวกนี้เราต้องฝึก step สักเล็กน้อยไม่เล็กน้อยอาจจะเยอะเลย เอื้อ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เอื้อ นิดหนึ่งเชื่อมโยงไป เอื้อ ตายครับผม และก็ เรียบร้อยเอื้อ อันนี้เล่นแบบไม่ดีนะครับถ้าเล่นแบบ safe ๆหน่อยก็จะสามารถหลบได้นะสู้ง่ายนะครับพลังไม่ต้องขนาดนี้คะแนนก็จะเกินแน่นอน เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ ถ้าทำ damage ไปเรื่อยๆทำ damage ดีๆจับจังหวะดีๆนะคะแนนสามารถขึ้น 5,000 บวกๆได้เลยนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับขั้นของบอสด้วยนะครับยิ่งขั้นหลังๆเนี่ยอย่างที่เห็น damage ของเขาก็จะเยอะขึ้น damage มากขึ้นนะครับ การหลบ skill ก็ตามสภาพนะฮะ skill ผลักอาจจะโดนทีเดียวตายก็ได้นะ ชึบ ปล่อยลมพัดนะครับไม่แรงเท่าไหร่ skill เป็นแถบ แถบมา สลาตันปีศาจนะครับเดินออกมาก่อน วงเล็กก็หลบง่ายวงใหญ่ก็เรียบร้อย แล้วก็ ใกล้จะท่าไม่ตายแล้วสินะ โอเคสลาตันปีศาจได้อยู่ เห็นไหมครับวงใหญ่ขึ้นหลังๆนี้วงใหญ่มากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ชึบชึบ ป้าบฟาดหาง จับจังหวะดีๆเนี่ยเดินหลบได้เลยนะ skill นี้ครับแถบ ปล่อยขึ้นมาหลบซ้าย หลบขวาวิ่งมาหางสะบัด ปึ๊บ ขอบนะครับหันมานี่ ปล่อยให้อีกฝั่งตีไปครับ skill ลมพัดก็ยังโดน มานี่ มังกรเงียบงัน ปีกจะได้ไม่โดนเพื่อน แต่สลาตันปีศาจเนี่ยต้องดูให้ดีๆ ปล่อยตอนไหน ยังไม่ใช้ฮะ ใช้ท่าไม่ตายก่อน มาทางนี้ แย่แล้วไซอินโอ้โห ไซอินโดน skill พอดีครับ ไปหลังก็เลย จังหวะโดดทิ่มเห็นไหม <laughs> ทางที่ดีก็ไปบังคับไซอินนะครับ ตัวไหนว่า เซเลน่าโอเคเซเลน่านะครับเดินออกมา ขั้น6แล้วนะครับบอสขั้น6ชุบชุบชุบ skill แถบนะครับ แล้วหลบมาซ้ายขวา บึ้ม หางฟาด มาทางนี้ รอมาก่อน ตีไปเรื่อยๆครับ ยังจะโดนปีกนะ งั้นตรงนี้ หันมานี่ ขั้น7แล้วนะครับ หางฟาดอุ้ยเกือบตายหมดเกิดมาเซเลน่า หิวก่อนครับตัวนี้ตัวไหนเนี่ย เฮ้ยลาเชลไม่ใช่แล้วเอื้อ ไซอิน แย่แล้วครับ ขั้น8ยิ่งเดือด คะแนน 3,000 แล้ว มานี่ มานี่กันได้หมด วาเดอร์ตรงนี้เอื้อเอ้ยเกือบตาย นิดนึง ยังได้อยู่นะครับ แต่ skill กว้างมาก ลมพัดไป ปล่อยให้ลมพัดไป เอ้ยโอ้โหหางยังโดนอีก เรียบร้อยนะครับ ก็ 3,500 3,700 นะครับ50 นิดๆอันนี้ก็คือการทำ damage นะครับคร่าวๆมันขึ้นอยู่กับการจับจังหวะและก็ความชำนาญในการต่อสู้บอสนะ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองไปสู้กันเอานะครับผมในการที่เราจะต่อสู้บอสดินแดนโกลาหลตัวที่มีต้านทานตัวนี้ก็จะเป็นทีออนคีย์หลักนะครับในการที่เราสวมใส่เซตก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์เซตเพิ่มเลเวลอยู่แล้วเอามาสลับสับเปลี่ยนกับชุดเซตก่อนหน้านี้ของเพื่อนๆได้เลยนะตัวละครต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละคร sup เราจะใช้เป็น sup เช sup เชที่เราเล่นเนี่ยจะใส่เป็นเซตลด cooldown ก็ได้หรือเพิ่มเลเวลก็ได้แต่แนะนำให้ใส่เซตลด cooldown ดีกว่าแต่นี่ที่นี่ไม่มีนะครับก็จะใส่เป็นเซตคิส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับเป็นตัวละครทำ damage ก็จะแนะนำเป็นเดลโลนเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งตัวละครทำ damage ที่ทำ damage ได้แรงมากๆนะครับหนึ่งตัวก็ใส่เป็นเซตโจมตีได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครเขาติดคิ 100% อยู่แล้วนะหรือถ้าไม่มีตัวละคร damage เป็นเดลโลนนะครับก็ให้ไปใช้เฉิงเฉิน เฉิงเฉินสามารถใช้ได้นะครับหรือจะใช้พวกเซอินก็ได้แต่เฉิงเฉินนี่จะทำ damage ได้มากกว่าขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีเนาะส่วนอีกหนึ่งตัวละครนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวละครสาย sup ในที่นี้เราจะเอามาลดเกราะด้วยนะครับซึ่งเมริชาเนี่ยจะตอบโจทย์มากเพราะว่าเขาจะมีลดพลังป้องกันถึง20วิก็ใส่เซตลด cooldown แบบปกติตามฉบับตัวละครสาย sup ได้เลยนะครับผมมี sup แบบไหนใช้แบบนั้นเนาะส่วนรูปแบบแผนก็จะแนะนำเป็นรูปแบบพื้นฐานเพราะเราจะได้ทั้งความไวของเชและความไวของเดลโรนส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะแนะนำเป็นสัตว์เลี้ยงยอนฮีสัตว์เลี้ยงสร้างความเสียหายที่เพิ่มขึ้นและก็เพิ่มประสิทธิภาพไม่สนเกราะขึ้นหรือว่าจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไอรินก็จะได้ความเร็วที่มากขึ้นส่วนถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงฟ้าก็ใช้นีโอเดลโรนได้เลยนะครับหรือตัวแคสเปอร์ก็ได้นะแต่ขอเปลี่ยนเป็นไอรินละกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูว่าเป็นยังไงนะครับผมการอัพศักยภาพของตัวละครเนี่ยก็เท่าที่มีนะตามมีตามเกิดนะครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้ทำเยอะแล้ว skill ของบอสตัวนี้ ก็ควรระวังเลยก็คือ skill ปล่อยลูกของเขาอะ พยายามอย่าไปโดนนะครับนอกนั้น skill อื่นก็เป็น skill กระพือปีกนะครับเหมือนตัวละครอื่นๆมี skill ผลักนะครับ ผลักได้ มีลดเกาะเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆ พยายามอย่าให้ตัวละครอื่นโดนปีก แล้วเขาก็จะมีลดความเสียหายที่เราสร้างนะครับเราสามารถใช้เมลิชาแก้ได้นะ เนี่ยเมลิชาส่วนใหญ่ก็จะแก้ตรงจังหวะอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเลือดลดหน่อยเขาก็จะแก้หรือว่าเราจะแก้เองก็ได้เหมือนกัน แก้เสร็จเราก็ทำ damage ได้ปกตินะครับผม แล้วก็ลดเกราะเข้าไปอีกส่วนจังหวะเชใช้ท่าไม่ตายเนี่ยเราจะหยุดก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้เดลโรนปล่อย skill การที่เราเอาสัตว์เลี้ยง ไอรีนมาเนี่ยการเก็บเกรดของเดลโรนจะไวมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาตี2ฮิตใช่ไหม หลบก่อนนะครับจะโดนท่าไม่ตาย ถ้าโดนขัดก็เรียบร้อยนะครับ skill ใหม่ ฉะนั้นต้องดู skill ดีๆนะครับผม รีโอเดลโรนตีต่อไปนะครับ จีออนโดน damage heal หน่อย ลดความเสียหายไป ไม่ได้ buff ลดความเสียหาย จะตายเอาแน่นี่อ่ะ นี่เดลโรน ชอบโดด เป็นหนึ่งตัวละครที่โดดแล้วหาที่ตายนะ <laughs> ขึ้นอยู่กับ จังหวะบอสนะครับ บิน อยู่เรียบร้อยนะครับ มันเกิดได้อยู่ เกิดมาฮิว อย่านะกองทัพซอมบี้กองทัพตายเกิด บอสตัวนี้จะค่อนข้างวุ่นวายหน่อยนะครับ บึ้ม บึ้ม สะบัดหางเข้าไป โดนไปครึ่งหลอดนะครับ ตายหมดเลย เดี๋ยวโลนตื่นขึ้นมาอีก skill หนึ่ง เรียบร้อยครับผม 2,300นะครับอันนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ยังโหด จริงๆถ้าเราจะเล่น safe มากกว่านี้หน่อยนะครับก็ให้เราเนี่ยไปเอารูดี้มาเข้าทีมก็ได้นะแทนเมริชากีออนนะครับไปไว้หลังก็ได้เหมือนกันเพราะเรามี skill เจาะเกราะจากเดลโรนอยู่แล้วแต่ก็อาจจะทำ damage ได้น้อยหน่อยเมื่อตีเสร็จนะฮะเราก็มารับของรางวัลรูบี้ฟรีนะครับก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับมาแนะนำแนวทางในการตีบอสเรดกิลด์หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมส่วนเกม Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ